ชาวเน็ตเอ็นดู ลูกช้างแอบหลังเสาทำตัวเล็กตัวน้อย กลัวโดนดุหลังบุกไร่อ้อย จริงๆข่าวนี้ก็เป็นอีกข่าวหนึ่งนะคะ ที่แอดเห็นข่าวแล้วแบบอมยิ้มเลยค่ะ เพราะว่าลูกช้างเขาแบบไปแอบหลังเสาไฟที่แบบคิดว่าคนอื่นจะไม่เห็นเขาแต่ว่าจริงๆเขาตัวใหญ่เนาะแอบนิดๆหน่อยๆคนอื่นก็เห็นอยู่ดีอ่ะมันมีความน่ารักเล็กๆอะค่ะอยู่ข้างในลองฟังเนื้อข่าวดูเนาะ ชาวเน็ตแห่เอ็นดู ลูกช้างแอบหลังเสาทำตัวเล็กตัวน้อย กลัวโดนดุหลังบุกไร่อ้อย พร้อมคอมเมนต์อยู่นิ่งๆ อย่าขยับ เดี๋ยวเขาเห็นนะ ลั่น เดี๋ยวค่อยกินอ้อยต่อ รอเจ้าหน้าที่ไปก่อน เรียกได้ว่ากลายเป็นไวรัลสุดน่ารักในโลกโซเชียล เห็นแล้วก็อดขำไม่ไหว เมื่อผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่งได้โพสต์ภาพลูกช้างที่กำลังทำท่าหลบ แอบเจ้าหน้าที่พอได้แอบมาบุกไร่อ้อยของชาวบ้านตอนยามดึก กระทั่งจับได้แต่ไม่วายที่เจ้าหน้าที่จะหาเจอ เพราะลูกช้างแอบอยู่หลังเสาเล็กๆ ที่บังตัวเองไม่หมด ซึ่งชาวเน็ตต่างก็เอ็นดูว่าช้างน้อย เพราะคงคิดว่าแอบมิดชิดไม่มีใครเห็นแล้วแน่ๆ โดยผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่งได้โพสต์ภาพของลูกช้างตัวน้อย ยืนหลบหลังเสา พร้อมระบุว่าไม่เห็นเลยจริงๆ หลบแป๊บ เจ้าหน้าที่มา นิ่งๆ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่เห็น ไปแล้วค่อยกินอ้อยต่อ โดยเป็นภาพที่ลูกช้างตัวน้อย ยืนหลบหลังเสาต้นเล็กๆ เพื่อหลบหนีความผิดที่ได้ไปบุกไร่อ้อยของชาวบ้าน กลัวโดนจับได้จึงรีบหลบหนีไปยังเสาต้นนั้น และคงคิดว่าไม่มีใครเห็นโดยแน่ หลังจากเรื่องราวได้ถูกเผยแพร่ในโลกโซเชียลทำให้ชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นจำนวนมาก อยู่นิ่งๆ อย่าขยับเดี๋ยวเขาเห็นนะ น่าเอ็นดูจัง ไม่เห็นจริง ตัวนิดเดียวมองไม่เห็นหรอก ลบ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  ไม่มีใครเห็น น่ารัก เดี๋ยวค่อยกินอ้อยต่อ รอเจ้าหน้าที่ไปก่อน อิอิ แอบเก่ง ไม่เห็นเลย เห็นภาพแล้วแบบน่ารักสุดๆอ่ะ ช้างเขาคงคิดว่าตัวเขาเป็น อืม กระต่ายมั้ง น่ารัก คิ้วๆ